โซดกับมันโซดนะครับได้เป็นเนื้อนะครับ เอาภาษากลางครับนะครับภาษาใต้ไม่รู้เรื่องนะครับนะครับผมชื่อโสดนะครับเรียกว่าเด็กชายโสดเรียกว่า แล้วแต่นะครับชื่อโสดนะครับอยู่ใจเหนือนะครับนะครับ ซึ่ง ภูมิลำเนาผมก็ เกิดที่ใจเหนือแล้วก็ คิดว่า
ไม่บอกแล้วป้าม้าชื่ออะไร
นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับนะครับ ซึ่งผมเข้ามาในบริษัทท็อปโอไลฟ์นี้ครับประมาณสัก สักสามเดือนได้นะครับหรือว่ากว่าๆนะครับคือประสบการณ์ทางด้านบริษัทก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ คืออยากให้พี่พี่หรือกะเขาสอนนะครับในเรื่องนี้ครับนะครับแต่ผมใช้ดีอีกอย่างหนึ่งครับคือกาแฟชินเวศตัวนี้ครับนะครับเพราะว่าที่ผมใช้มานะครับรู้สึกว่าเมื่อก่อนนะครับมันเคยหอบมันเคย ตื่นนอนมาครับรู้สึกว่ามันเมื่อยนะครับ แขนขานะครับเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนผมเคยทานกาแฟที่ว่าโหสี่บาทแถวๆตามร้านค้าครับเดี๋ยวนี้นะครับผมทานไม่ได้แล้วไม่ใช่ครับไม่ใช่ว่าเออโกโกโม่ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวนี้ผมทานไม่ได้แล้วกาแฟแต่เช้านะครับจริงๆนะ คือว่า ผมนะ ครั้งแรกที่ผมทานกาแฟในห่อแรกนะครับห่อแรกนะครับซองเล็กนะนะครับผมรู้สึกว่ามันเบาครับมันเบาเหลือเกินครับนะครับเหมือนกับ อะไรชาใส่นมอย่างนั้นนะครับชาใส่นมพอดีผมไม่ชอบนมอยู่แล้วนะครับแต่นมอื่นชอบนะครับแต่นมนี้ไม่ชอบนะครับนะครับ นะครับแล้วก็ พอกินก็ประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์นะครับหนึ่งอาทิตย์แต่ว่าผมไม่ได้ทานเยอะๆนะวันละห่อวันละซองวันละซองผมผมแต่ว่ากินประหยัดนะครับถ้ากินเยอะๆเดี๋ยว ตังค์ไม่พอนะครับก็เลยกินวันละซองวันละซองประมาณหนึ่งอาทิตย์รู้สึกว่าอาการเจ็บอาการมันเมื่อยมันหายนะครับหายจริงๆนี่พูดจริงๆนะ นะครับและก็รู้สึกว่าความเหนื่อยความที่